Don't miss.
Don't miss วันนี้เราอยู่ที่โครงการบ้านกลางเมืองจาก AP ค่ะ ซึ่งหลายๆคนคงเห็นจากบิลบอร์ดกันบ้างแล้วว่าทำไมต้องบ้านกลางเมืองวันนี้ซังมีคำตอบมาฝากกันค่ะ AP ผู้พัฒนาที่อยู่อาศัยในเมืองมุ่งพัฒนาทุกพื้นที่ของบ้าน ให้ตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองมากที่สุด โดยทำเลที่ตั้งที่เดินทางสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนตัว MRT หรือ BTS พร้อมฟังก์ชันการใช้สอยภายในบ้านที่ล้วนตอบสนองทุกความต้องการที่แตกต่างกันอย่างลงตัว อย่างเช่นห้องเพนท์เฮาส์ที่เตรียมพื้นที่สำหรับ Walk-in Closet และอีกหลากหลายฟังก์ชัน ร่วมสัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่ครบทุกความต้องการของชีวิตคนเมือง ด้วยการรวมตัวกันครั้งแรกของบ้านกลางเมืองทั่วกรุงเทพ ราคาเริ่มต้น 3 ล้านบาท พร้อมเปิด 3 โครงการใหม่ 8-7 มีนาคมนี้ที่ชั้น 1 เซ็นทรัลลาดพร้าว พลาดไม่ได้นะคะ